ถอดออกจั่งซี้ครับ เสียบครับ เสียบผมเป็นแปลนเนี่ยพี่น้อง นี่ครับรังหนึ่ง รังหนึ่งอยู่นี่ นี่พี่น้อง รังหนึ่ง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับผมคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้ครับบ่าวนุอีสานคนไกลบ้านครับผมมื้อนี้ หลังจากที่ บ่ได้ลงคลิปมาโดนเนาะครับเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาสวนมื้อนี้ มาสวน ได้ ซิ่งมาครับพี่น้องซิ่ง ซิ่งต่อนกคุ้มว่าสิมาต่อนกคุ้มครับ เห็นมันอยู่แถวนี้พี่น้องนี่ หญ้าที่หกๆจักหน่อย ได้มาสองหลังครับมื้อนี้ ลองเบิ่งลองเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปพ้ออยู่ข้างทางเห็นมันขายหลังละยี่สิบบาท ก็เลยลองซื้อมาเบิ่ง คิดพ้อว่าอยู่สวนมีนกคุ้มอยู่คู่หนึ่งครับพี่น้อง คู่หนึ่งสองคู่นี่แหละเห็นมัน เห็นมันแล่นไกลไปไกลมาอยู่พี่น้องว่าสิมาลองเบิ่ง ถ้าเดี๋ยวพอได้รับครับผม นี่ครับมาเบิ่งวิธีต่อนกคุ้มนำกันครับพี่น้องเอาลำโพงบลูทูธนี่แหละครับต่อ ครับ นี่ลำโพงเรา ไปซิ่งมาพอดี ลำโพงก็สิตั้งไว้แถวนี้แหละพี่น้อง นี่ ตั้งไว้แถวนี้ ซิ่งก็สิซิ่งก็สิดักไว้นี่ครับ สิดักไว้นี่ซิ่ง นี่ครับ ก็สิใส่ไว้นี่ นี่ซิ่งเราครับพี่น้อง ถอดออกจั่งซี้ ปั๊บ เสียบครับ เสียบของเป็นแปลนนี่แหละพี่น้อง นี่เป็นแปลนนี่แหละ พาดขึ้นไป ธรรมดาสานเองก็ได้ครับ แต่บ่าวนุบ่มีเวลาสานเนาะพี่น้องเนาะ ไปพ้ออยู่ ข้างทางพอดีมื้อนี้ ก็เลย ซื้อมาหลังละยี่สิบบาทครับผม มื้อนี้ทางนี้เขาก็เพียดๆไว้ครับพี่น้องเอากิ่งไม้มาเพียดไว้ครับ หาหาไม้มาเพียดไว้ อืมเขียดเขียดไว้ครับ เขียดไว้เพิ่นก็สิบ่ บ่ขามเนาะครับเนาะบ่คุม เพิ่นแล่นมาหม้องเป็นแปลนนี่ล่ะ ตามที่เคย ดักพี่น้องแต่ก็บ่ได้ดักมาหลายปีแล้วครับ เปิดเสียงบลูทูธรอเนี่ยครับ นี่ครับหลังหนึ่ง หลังหนึ่งอยู่นี่ พี่น้อง หลังหนึ่ง หลังหนึ่งสิใส่ไว้ทางนั้นครับ หลังนี้ใส่ไว้นี้ หลังนี้ก็สิใส่ไว้นี่ครับพี่น้อง เอาเป็นแปลนจังหน่อยครับ ยุงก็หลายครับพี่น้อง นี่ครับ สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เอากิ่งไม้มาเพียดเพียดข้างๆสิ เพียดไปจังซี่พี่น้อง เพียดตัวไปนี่ นี่ เพียดไว้ นะครับ เป็นแป้นจังหน่อยครับ ไป มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง เพราะหนูจะบ่ได้ถ่ายไว้ดอกครับ ว่าเอาโทรศัพท์เปิดเสียง เดี๋ยวจะมาลุ้นอีกทีนึงครับ ไปครับ ไปหาหม่องหลบก่อนครับพี่น้อง ติดต่อไว้นี่แหละ มาลุ้นนำกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ใครมีเทคนิคดีๆครับ วิธีต่อนกคุ้มก็ คอมเมนต์มาบอก ใต้คลิปครับผมพี่น้อง ไปครับ ไปครับพี่น้อง ไปยามนกคุ้มนำกันครับผม ไปเบิ่งนำกันว่าสิมีบ่ครับพี่น้อง ไปครับ เงียบกริบครับพี่น้อง เงียบกริบ บ่ถืกครับผม บ่ถืก ค่ำแล้วพี่น้อง มื้อจั่งมาลองกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปต่อนกคุ้มก็มื้อนี้ ฟ้าวครับพี่น้อง <laughs> ฟ้าวมื้อนี้ มื้อถามว่าลุ้นกันไหมครับผม มื้อก็สิมาต่อให้เบิ่งคือเก่าครับผมพี่น้อง ต่ออยู่แถวๆนี้แหละมื้อนี้ มื้อนี้ลองไป ยี่สิบนาทีแล้ว บ่คือครับ มื้อสิย้ายหม้องใหม่ครับพี่น้อง ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ